ธันน์ ธนากรยิ้มแก้มปริ มีแต่คนบอกน้องตะวันลูกสาวหน้าเหมือนพ่อมาก สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาอัปเดตให้ทราบกันนะคะ ได้ขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง อย่างคู่ของยุ้ยจิรนันท์กับสามีธันน์ ธนากร ที่เพิ่งได้อุ้มลูกสาวคนแรก เด็กหญิงพราวตะวันหรือน้องตะวันที่เพิ่งลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ 17 เมษายน และทั้งคู่ก็ดูจะเห่อลูกมากๆ โดยเฉพาะคุณพ่อค่ะ โดยล่าสุดนะคะ ยุ้ยจิรนันท์ก็ได้มีการโพสต์ภาพลูกสาวในอ้อมกอดของคุณพ่อ พร้อมกับแคปชั่นแซวสามีว่ามีแต่คนบอกว่าหน้าเหมือนพ่อ พ่อยิ้มแก้มปริ #น้องตะวัน เอ็นดูในความเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ แต่ท่าทางการเลี้ยงลูกอุ้มลูกสาวนั้นดูคล่องแคล่วมากเลยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก .com ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ